สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม Craftman นั่นเองวันนี้นะ เราก็มาเล่นกับพี่ชายนั่นเอง โอเคปะ
แล้วนี่ part ที่เท่าไหร่แล้วอะ
อันนี้ก็เป็น part ที่2นะคะ ปะ
พี่ครับ
โอเคค่ะ
พี่ครับ stick ก่อน
ไปวันนี้เราก็จะมาปลูกผักเลี้ยงสัตว์กัน เพราะว่า part แรกนี้เราก็ยังไม่ทันได้ทำอะไร เราก็
พี่ไม่มีไม้เลยพี่ปลูกต้นไม้ก่อน
ต้นไม้เราไม่ได้ปลูกเลยล่ะ
พี่มีต้นไม้3 อัน
เดี๋ยวมีต้นไม้ต้นเดียว ต้นไม้มันไม่ค่อย
ต้นไม้ที่เอาไว้ใช้ปลูก
drop เลย
มัน drop แค่เฉพาะตอนที่เราตัดใบมัน
ใช่ ไป
พี่ปลูกแถวๆไหนดีอะ
เดี๋ยวเราก็
ปลูกตรงนี้
ไปทำฟาร์มกันเลย
แล้วก็ปลูกตรง
พี่หนูขอยืมใช้โต๊ะคราฟก่อนนะ
นี้ ตรงนี้
โอ้เหล็กเลยเหรอ ไม่เอาไม่ดีมั้ง
พี่ปลูก ตรงนี้กัน
ไม่ดีมั้ง ไม่ดี เอาไม้ก่อนแล้วกัน
เอาไม้มาหน่อยเอาไม้มาเยอะๆพี่ต้องการ พี่จะสร้าง ที่ปลูกผัก
หนูจะสร้าง
สร้างเป็นดินรอบๆ
เอา เจ็บเจ็บตูดเจ็บตูดเอาเจ็บตูด เจ็บตูดจุง เฮ้
อะ เราก็จะต้องสร้างเป็นดินรอบๆ
ตกอีกแล้ว เดินไปสิเดิน ลืมสร้างถัง ได้แล้วโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะลงไปตักน้ำ สร้างแอ่งน้ำไว้เลยพี่
น้ำเหรอ
โอ้
พี่ไม่มีถังอะ
หนูมี
เอามาดิ
พี่ก็ สร้างไว้ก่อนดิ
น้ำพี่ต้องการไม้เอาไม้อยากได้ไม้พี่จะไปตัดต้นไม้ ผมคิดพี่มัน อุ้ยเกือบตกแล้ว
ทำอะไรโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า ตกจนได้ เฮ้ย เอาเอาเอาเออ
โอเคตรงนี้เลย
ตก
1 2 3 3 1 2 3เอาแค่3 4เรายังพึ่ง
เอ้ยหมอนมาเดี๋ยวพี่สร้างเอง หมอนไม่ต้องทำ
ไม่ ไม่
พี่มีไอเดียหนึ่ง
ไม่โอ๊ย
สร้างเป็นแปลงของใครของมันเลยใช่ปะ
ไม่ก็ใช้ร่วมกันไง แปลงนี้พี่ก็ไปหาเมล็ดมา
ไม่ต้องทำบนพื้นนะ เราจะทำเป็นอีกชั้นๆ
หนูก็ใช้
เอาพลั่วมา พลั่วมันขุดดินเร็วกว่าขวาน
เฮ้ย มันโตเร็วมากเลย เจ้าแกะ สวัสดี
ขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้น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 
เดี๋ยวเอาโบนิวในกล่องก่อน
พอดีเลยอยากได้พวก
โอเค แค่นี้ก็ทุบ
เฮ้ยไม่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 ขุดออกขุดออกขุดออกไป
อย่าพี่อย่าหนูอุตส่าห์ทำ
ขุดออกไป เออมันเปลืองไม้ว่ะ
เนาะพี่หัดฉลาดบ้าง โอเคค่ะ ต่อไป
ยู
อย่าพี่ โถย
ไม่ดินนี่มันแห้งจังเลย แล้วดูน้ำดิ <laughs> มันต้องสร้างเป็นทางยาวๆ
เอาพี่ อันนี้มันสร้างแบบง่ายๆก่อนไง อันนั้นอะ
เออเนี่ยมันต้องสร้างเป็นทางยาวๆเว้ย ฉลาดบ้างสิ
ถอ ตัวเองฉลาดตายแล้ว
ใช่พี่ฉลาด
เดี๋ยวหนูจะสร้างถังน้ำแบบ เขาเรียกว่าอะไร ถังน้ำ infinity
แล้วก็ต้องขุดตรงนี้ตรงนี้
บ่อน้ำ infinity
พี่มัน นี่ให้พี่หน่อยดิ
วิหนูจะทำ
ไปตักน้ำมาให้หน่อย2 ถัง
หนูก็ตักมาอยู
เอ้ยหนึ่งถังหนึ่งถัง
่หนูก็ตักมาอยู่
จะตายแล้วนี่ หิว ข้าวด้วย พี่หิวข้าวเลยเนี่ยกลับไปกินบ้านแม่
ได้แล้วถังน้ำ infinity ได้แล้วถังน้ำ infinity ได้แล้ว
เฮ้ยฉลาดว่ะ
ใช่หนูฉลาด
เออเยี่ยมเยี่ยมของพี่ดีนะ ลึกปะ อุ้ยคนลึกเอ้ยบอลพี่จะจมแล้วเอือเอือเอือ พี่จมแล้วพี่จมแล้ว
Acting ดีมาก
เอือ
acting ดีนะเนี่ย เวลาพี่จะใช้น้ำพี่ก็มาตักตรงนี้ พี่ก็ไปหาเหล็กเอา ว่าหนูไม่อยากเผื่อแผ่ใครนะฮะ
มอนเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู
อะไร
ดูนะ
ไม่
<laughs>
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ สาปลูกไว้ให้กินแล้วนะเนี่ยฮะ
ไป อย่าตายเนี่ยพี่หิว
เชื่อ ชิชิมิชิเชเช
ใส่ยาแล้วมันก็ตายเฉยอะผักที่ปลูกอะ อันนั้นหม่อนปลูกข้าวใช่ปะ
อืม ไปนอนเถอะ
อุ้ยลืมปิดประตู
โอเคตื่นแล้ว
ต้องทำ พี่ว่าพี่ต้องไปขุดไม้ว่ะ หม่อนพี่จะตายเนี่ยมีน่องไก่แค่3 อัน กินน่องไก่ในนั้นได้ไหมเนี่ย
ไปฆ่าไก่เอา กดผิด
ฆ่าไก่แน่ไปฆ่าให้หน่อยดิพี่ครับของอยู่ แล้วเวลาพี่พูดอย่างเงี้ยเสียงมันดังปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียงอาจจะเบาก็ได้
เว้ยเอา skeleton พี่หนูเจอ
พูดอยู่ไกล
skele พี่มาจ้องหน้าหนูอยู่ skele อะ skeleton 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 โอ้โอยโอยไอเกล อย่ายิงดิอย่ายิงดิ
พี่ครับมาส่งอันนั้น
สมน้ำหน้า เฮ้ยคริฟเ
นี่ประตูอัจฉริยะ ประตูไฟฟ้า ทำไมชีวิตจริงไม่เห็นทำอย่างนี้ได้บ้างวะ
โอ้ thank you ที่ระเบิดให้ ฉันต้องการดินพอดีเลย
พี่หิวพี่ไม่ละพี่กินเนื้อเน่านี้แหละ โอ้ยมอนพี่เมา พี่เมาแล้ว
หนูก็มีเนื้อเน่านะ โอ้โห หนูไม่น่าไปบวกได้ โอ้โห จะตายอยู่แล้ว มีเนื้อไหมพี่
มีดิ เนื้อเน่าอ่ะ
โอ้
เลือดพี่ลดยาวๆเลย
เกรงใจ
มีนมปะ
ไม่มี
นมวัว
เดี๋ยวหนูไปเอาให้
กินแล้วมันจะหาย
เดี๋ยวหนูไปเอาให้แล้วกัน
กินแล้วมันจะหายเลยอะ หายไอ้นี่หายติดเชื้อเร็วพี่จะตายแล้ว
หนูไม่มีอาหารเลยอ่ะ
เนี่ย
โห
รีดนมแกะได้ปะ
แกะ
เย็ด
โด
มีเสียงมอไซค์ว่ะ โคตรชอบเสียงท่อเลย มองหน้ามองหน้ามองหน้าเหรอ มองหน้า
โอ้ยหนูวิ่งไม่ได้
มองหน้า
อาหารหนูจะหมดแล้ว
ฮะ แบตหมดแล้วอ่ะ
ไม่แบตยังไม่หมด ไอสเกลมันจ้องจะยิงหนูอยู่เนี่ย
จุ๊บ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  เด็บเด็บมันมีกระดูกปะ
มีอันนึง
เอามาดิ
เจอวัวเจอวัวแล้ว
พี่จะทำเป็นปุ๋ย จะได้ปลูกข้าวได้ แล้วก็ไปกิน
โอ้ยพี่ในกล่องในบ้านหนูอะเยอะ
กระดูกใช่ปะ
ใช่ใช่บนนิวหนูเอาไปคาบแล้ว น้องวัวจ๋าขอหนังอีก2 อันนะจ๊ะฉันจะเอาไปทำรองเท้าจ้าน้องจ๋า
โอ้ นี่ปุ๋ย
ได้ไหมเนี่ย
มันมีปุ๋ยนี่
ใช่หนูมี
เดี๋ยวพี่จะเอาไปปลูก หมอนพี่เตะพี่ก็จะตายแล้ว
หนูหิวข้าว
หมอนนี่เข้าโตแล้ว
หืม พี่หนูเมา หนูกินเนื้อดิบ
หมอนนี่เข้าโตแล้ว เก็บเลยปะ เนี่ยเข้าโตแล้ว เก็บเลยปะ
มี เก็บเลย พี่หนูมึนเมา
ไม่กินนมดิ
กินอาหารดิบเยอะเกินไป
ข้าวนี่มันกินได้ปะ
ได้ต้องเอาไปทำขนมปัง
มันทำยังไง
ก็ ถ้าขนมปัง
ข้าวสาลีนะ
3 แถว
ตืด
ข้าวสาลี3อัน3แถว
พี่ไปทำขนมปังละ หมอนเอาปะ
เอา หิวจะตายอยู่แล้วเมา
พี่มี 5 อัน
เมาจนตาลาย
ใกล้ตายแล้ว เดินช้าแล้ว โต๊ะทำอาหารเป็นไง เฮ้ยมันคราฟได้อันเดียวอ่ะ มันคราฟได้อันเดียว
ไม่เป็นไร พี่กินไปก่อนเลย
โห 5 อันครับได้อันเดียวเนี่ยนะ
ใช่
ไม่น่าเชื่อ
มันต้อง 6อัน มันต้อง6อันมันถึงจะได้2อัน ตอนนี้หนูกำลังจะไปหาฟาร์มไม้
พี่ครับ5 อัน อ๋อ มัน ขนมปังมันต้องใช้ข้าวสามอันใช่ปะ
อืม นี้หนูกำลังฟาร์มไม้อยู่
พี่ขุดหาหญ้าก่อน
และหนูอยู่ห่างจากพี่มากมาก
ทำไมต้นไม้ไม่เกิดแล้ววะ อุ้ยนี่ไงพี่ได้เมล็ดข้าวมาแล้ว
หนูจะทำที่ฟาร์มหินอัตโนมัติดีไหม
ทำดิ
ไม่ใช่อัตโนมัติดิ อัตโนมือ
พี่ได้ข้าว2 อัน
ไม่แน่ใจว่าคนดูเขาได้ยินเสียงพี่หรือเปล่า
ก็พูดอยู่ไกลๆโทรศัพท์มันก็ไม่ได้ยินเสียงอะดิ พี่ต้องพูดดังๆแบบพูดแบบตะโกนใช่ปะ
ใช่ ไม่ต้องพูดกันตะโกนก็ได้
เนาะ ไงพี่ได้3 อันมาปลูก
กลับบ้านดีกว่า มองฉันทำไมและฉันอยากจะฆ่าเธอสักที ฉันจะไม่รบกวนใครจะยอมหายไปแต่ด้วยดี
พี่ได้ต้นไม้มาหลายต้นเลยเอาไว้ปลูก
ช่วยบอกทีทุกคน
ไม่ใช่ขุดไปขุดมาเจอแครอทนะ
แครอทเนี่ยมันต้องไปเอาจากหมู่บ้าน มีที่เดียวคือหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ไม่ก็เสกมาพี่เสกได้ไหมล่ะ
เสกได้
เสกดู
แต่พี่ลืมวิธีเสกแล้วไม่ได้เล่นนาน พี่เสกแครอทได้ด้วย ที่ทิ้งขยะใช่ปะ
อย่าเพิ่งเก็บก่อน อย่าเพิ่งทิ้ง โอเค เรียบร้อย
เอา พี่กำลังจะทิ้งเลย
เฮ้ยหนูต้องไปเอาลาวาใหม่
อะไรเนี่ย เอามาเดี๋ยวพี่ไปตักให้ ไม่เอาดีกว่าเลือดพี่น้อย
ไม่ ไม่ เว้ย
ไอ้นนดูดิ มันปลูกไหม
ไม่มีอาหาร
หวัดดี เจ้าต้องการจะกินเหรอ คว้านไปเถอะ
โอ้ยหิวข้าวแทนแล้วครับผม
เฮ้ยดูดิ เจ้านี่มันหลงรักพี่อะ
เหมือนหิวข้าวในชีวิตจริงเลย หูดูบ้านเราดิ
มันน่าเรื่องอะครับ
พี่ลองขึ้นมาแบบหืม เอาแล้วเราจะเอาไอ้ตรงนี้ออกยังไง เออเนาะ
หมอนก็วางอันนี้ไปเลยวางลาวาไปเลย
สร้างใหม่
วางไว้เลย
ไม่สร้างใหม่ดีกว่า สเกลพี่สเกล
ไหน อุ้ยอุ้ยพี่จะตาย พี่ไม่มีเลือด
ไปนอน
นอนไม่ได้มันมี อันนี้อยู่รอบๆว้า
มันตายยัง
มอนมาช่วยพี่ด้วย เยี่ยมเอากระดูกไปครับเป็นปุ๋ยเลย
แล้วธนูพวกนี้ทำไงอ่ะ อยากได้อ่ะ
ธนูก็เอาไปคราฟดิคราฟกับใยแมงมุม สติ๊ก3อันแล้วก็ใยแมงมุมอีก3อัน ได้ละ
อุ๊ยอย่ายิงฉันโอ้ส
หมอนนอนดิ
อุ๊ย
ไปช่วยปะ
ไม่ต้องนอนเลย
เอาละ
กินกล้วยประทังชีวิตไปก่อน
ประทานความหิว
เอาไอซอมบี้เอ้ยไอซอมบี้ไอซอมบี้พวกนี้
หิว พี่จะกินซอมบี้เอาเนื้อมันมา เนื้อมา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 
อ่ะ
พอพี่กินเสร็จแล้วพี่จะกลายเป็นซอมบี้ใช่ปะ
ใช่หรือ
ได้เลย
ไม่น่าใช่นะ
เดี๋ยวพี่จะกลายเป็นซอมบี้แล้วพี่ก็จะมีกินใบหม่อน
ไม่
มีนมปะ
ไม่
ดูเนี่ย
ดูฆ่าวัวตายไปหมดแล้ว
โอ้ ไปตักลาวาไม่ได้เอาถังมาเดี๋ยวพี่ไปตักลาวา
ลงไปเอาดินไม่ได้ หนูได้ลาวาแล้ว
เนี่ยเอาไปวางดิเดี๋ยวพี่จะทิ้งของ เดี๋ยวมันพี่ทิ้งของ
เดี๋ยวเขาเก็บของก่อนดี
เนี่ยพี่ติดพิษรุนแรงแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็ว
อย่าพึ่ง
เนี่ยวางเลยวางเลยวางเลยวางตรงตัวพี่เลยเนี่ย
ได้เหรอ ได้แล้วที่ฟาร์มหินอัตโนมือ
เฮ้ย เสียงใครวะเสียงมันซอมบี้เลย ตกใจหมด
ได้แล้ว ลาวาหนูปิดอยู่เดี๋ยวมันจะไหม้ อ่ะ
พี่ทิ้งอะไรไปดี พี่ทิ้งนี่ละกัน หนังมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
เอาหนังมาให้หนู
ทิ้งดีกว่า
อย่าทิ้งมันเอาไปทำชุดก่อได้
เอาไป
เอาหนังหนูหาย โอเคอันนี้หนังหนู เดี๋ยวหนูจะเอาหนังไปทำเป็น รองเท้าให้พี่ละกันโอเค
โอ้ pickaxe พี่มีโคตรเยอะเลย
ได้รองเท้ามาแล้วอันหนึ่งเอาไหมพี่เดี๋ยวเอามาให้
pickaxe พี่ทิ้งไปสักอันดีกว่า
อ่ะพี่รองเท้า
แล้วก็ดาบ
เอามาให้แล้ว
พี่ไม่ค่อยใช้พี่ไม่ค่อยได้ใช้เลย
แพ่ไอพี่อ่ะ
พี่อยากได้เกาะไม่ได้อยากได้รองเท้า
ก็รองเท้าก็เป็นเกาะปะ
ไม่เหมือนกันแค่เวลาเหยียบน้ำ
เหรอ
เกมนี้มีน้ำปะ
ไม่มีหรอกมั้ง ก็
เห่าเหรอเจอแกะทำฟาร์มเลี้ยงแกะดิ
มีข้าวปะล่ะ
พี่ หม่อนมีไม้ปะเออนี่ไงพี่เจอต้นไม้พอดีไอ้ต้นไม้นี้ไม่ตัดดีกว่า
หนูมีไม้ ทั้งหมด
เอาไว้สวยๆเฉยๆเออหิวแล้ว
โอ้ยหิวข้าว
มีไม้เท่าไหร่ไหมพี่เดี๋ยวพี่จะไปครับ
โอเคเดี๋ยวถ้าเราทำอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป โหลดแอป
เดี๋ยวพี่จะไปทำไอ้นี่ เดี๋ยวพี่จะไปทำอะไรวะ
ตัดต่อ
ทำคอกอะ
โอ๊ยเจ็บ
โทษโทษโทษโยนมาโยนไม้มา
เดี๋ยว
โว้มันดูหน้าพี่ดิ
<laughs>
ไหนดูหน่อย
ทำไม
พอเหอะเอาไม้มา
เอาให้แล้วนะ
อ๋อได้ละ ว้าว
โหพี่เอาอันนั้นของหนูไปหมดเลยเหรอ โบนิวไม่เหลือเลยสักเม็ด เฮ้ยแกโอ้โหแกะทำลายพืชผักสวนครัวหนูจะฆ่าตายหมดเลย
เออฆ่ามันเลยก็ทำเป็นคอกให้มันดิ
อุ้ยดอกไม้ทุกคน
เฮ้ย
นี่คือดอกไม้ ขอถ่ายรูปไว้ก่อน
ครับ
ไว้
ครับ สัก40 อัน
โอเค
นี่ทำเป็นคอก ต้องทำประตูให้มันปะ
ทำดิ
เออทำเวลาเราเข้าใช่ปะ
ไม่มี
สร้างประตูสร้างไงวะพี่สร้างไม่เป็นนะ
คล้ายๆกันแค่สลับกัน เว้ยหิวข้าวแล้วกัน
เออหิวเหมือนกัน
แหน
กลับกินข้าวกันไหม ค่อยอัดคลิป
เออโอเค
อย่าเพิ่งขอสร้าง คอก
ให้เสร็จ
พวกนี้เสร็จก่อน
โอเค
แล้วก็พอสร้างเสร็จแล้วก็ปิดคลิปเลย
อือฮะ
ไม่ใช่ประตูบ้านนะ <laughs> ประตูคอกม้านะ
นี่ได้แล้วมาดูดิ
มันคราฟไงวะ
นี่เจอไข่ไก่เอาไปทำเค้กไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีเค้กเปล่าอ่ะ
มีดิ มันคราฟไงไม่รู้
เรียบร้อย แตกหนึ่งสวยพี่สวย
จะปรุงอาหารอะไรมันก็ต้องไปปรุงที่โต๊ะคราฟตลอดเลยพี่ไม่เข้าใจ
ก็โต๊ะคราฟมันคราฟได้ทุกอย่างปะ
นี่ไงใช้ข้าว 3 อันนม3ถัง
เลี้ยงไก่ พี่มีข้าวไหมเอาข้าวมาเอาข้าวมาให้หนู
แล้วก็ นี้เป็นผงอะไรไม่รู้แล้วก็ไข่
ข้าวมาให้หนู
ข้าวว่าพี่ข้าวพี่มี1อันอะ
เอามาเอามา โอเค
ได้ยัง
ไม่ได้
เอา นั่นไง เห็นปะน่ะ
อ๋อหนูเดินผ่าน
หม่อนต้องทำอีกอันปะ พี่ทำอีกอันละกัน
แกะจ๋ามานี่เร็ว ชมเดี๋ยวก่อนที่โอ๊ยแกะตัวนี้ก็แย่งกันเข้าจัง
มันต้องตัดช็อตอันนั้นออกไหม ตอนที่เขา
ตัดออกแล้ว
ตัดตอนที่เขาโทรมานะ
<laughs> เข้ามา <laughs> ตัดแล้ว <laughs> เข้ามาโอเคเข้ามาเข้ามานะคะเข้ามา เข้ามาเสร็จก็ ปิดประตูปิดโอเค
ไม่รู้ดิพี่กินข้าวบ้านไหนดีอะ
บ้านหนู
ไม่รู้ดิพี่กินบ้านพี่ก็ได้
โอเคทุกคนเราได้แกะมาทั้งหมด3ตัวแล้วภารกิจนี้ถือว่าเยี่ยมยอดค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย